มาเลยครับมา วิ่งปั๊บวิ่งปั๊บวิ่งปั๊บเฮ้ย มองกล้องหน่อยลูกมองกล้องหน่อย อุ๊ยติดกระดุมรอหน่อยติดกระดุมรอหน่อยโอ้ เลยครับ ให้ความร่วมมือแม่หน่อยลูกวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพจใหม่นะคะ Hadara Petite ครับเย้ เย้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  เบบี้เล่ เบบี้เล่แห่ง Hadara Petite นะครับซ้อมออกกล้องหน่อยลูก Hi ยิ้มหวานนะ โอเคครับ ความวุ่นวายไปแล้วนะคะสวัสดีอีกครั้งนะคะนิ้งจากเพจ Hadara Healthy Bag นะคะอันนี้จะเป็นเพจ Hadara Petite นะคะแบรนด์น้องใหม่ของ Hadara นั่นเองนะคะหลายๆคนที่ติดตามนิ้งกับพี่นกมานะคะจะทราบว่านิ้งกับพี่นกเนี่ยเพิ่งจะมีลูกเล็กนะคะน้องเรและน้องชานนท์เนาะก็ยอมรับเลยว่าตั้งแต่มีลูกเนี่ย life changing มากๆนะคะก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปเนาะทั้งไลฟ์สไตล์ทางการใช้โดยเฉพาะนะคะ ของเยอะขึ้นมากๆเวลาจะไปไหนเวลาจะออกข้างนอกเนี่ยแบกของทั้งของนิ้งเองของลูกเองเนี่ยเยอะมากนะคะของคุณลูกก็มีทั้งขวดนมเสื้อเปลี่ยนผ้าอ้อมผ้ากันเปื้อนนะคะของเล่นยางกัด ของนิ้งเองเนี่ยก็ต้องมีกรวยปั๊มนมเครื่องปั๊มนมสายชาร์จและยังของใช้ส่วนตัวอีกเครื่องสำอางกระเป๋าสตางค์แบบมันเยอะมากเชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนเจอปัญหาเดียวกันพกกระเป๋าหลายใบพลุงพลังใช่ไหมคะหรือกระเป๋าคุณลูกที่มีอยู่ก็ใส่ไม่พอจะพกใบเดียวมันก็ไม่ตอบโจทย์มันของแม่ลูกปนกันไปหมดเลยนะคะแถมที่สำคัญหลายๆยี่ห้อเนี่ยก็แบบโอ๊ยสะพายแล้วมันก็ไม่ได้แบบสบายบ่าเท่าไหร่นะคะแล้วก็นิ้งกับพี่นกเนี่ยทำกระเป๋า Hadara Healthy Bag อยู่แล้วก็เลยเป็นโจทย์และเป็น inspiration ให้ทีมดีไซเนอร์ของเรานะคะออกแบบกระเป๋าเพื่อสุขภาพสำหรับแม่ยุคใหม่โดยเฉพาะนะคะที่มีโจทย์สำคัญสำคัญเลยที่นิ้งให้ไปเลยคือ 1 ดีไซน์ต้องสวยเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายสะพายไปทำงานก็ดูเก๋ไม่ได้ดูคุณแม่ว่าฉันสะพายมาแล้วมีเครื่องปั๊มนมอยู่ข้างในอะไรเงี้ยจะเป็นดีไซน์ที่ใช้ได้ทุกวันนะคะเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะต้องจัดเก็บต้องตอบโจทย์การใช้งานนะคะแบ่งแยกของคุณแม่คุณลูกชัดเจนของใช้ส่วนตัวคุณแม่เราก็หยิบหาใช้ได้ง่ายของใช้คุณลูกเปิดมาก็หยิบได้เลยไม่ต้องควานหาให้เสียเวลานะคะและที่สำคัญไซส์ใหญ่ไซส์ XXL นะคะจะมาใน Hadara Petite สำหรับคุณแม่นะคะเท่านั้นและโจทย์สุดท้ายแน่นอนเลยก็คือต้องน้ำหนักเบาและสะพายสบายตามแบบฉบับ Hadara Healthy Bag นะคะก็เลยออกมาเป็น Hadara Petite นะคะแบรนด์ซับน้องใหม่ของ Hadara นั่นเองนะคะจะเป็นกระเป๋าที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ยุคใหม่นะคะและนิ้งก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะถูกใจดีไซน์ของเรานะคะโดยที่แต่ละรุ่นที่ออกมานะคะจะใช้ชื่อรุ่นว่า Day นะคะ Day 1 Day Day 3 อย่างรุ่นนี้นะคะ รุ่นแรกของเราชื่อ Day 1 นะคะ แต่ละ Day หรือแต่ละวันเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนพัฒนาการของลูกนิ้งนะคะ ที่เป็นน้องเรเนาะที่เกิดมาที่เป็น inspiration ของเรานะคะ ตั้งแต่วันแรกไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าดีไซน์ของเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ ตามพัฒนาการของลูกด้วยนะคะ จะให้เติบโตไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ก็หวังว่าตัวดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hadara นะคะ ผลิตโดยคนไทยดีไซน์คนไทยนะคะ และคุณภาพที่เลิศแบบนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะแม่ๆหลาย ๆ คนเนี่ยจะถูกใจการใช้งานเหมือนที่นิ้งถูกใจแต่ละดีไซน์ที่เราพิถีพิถันออกแบบและได้ทดลองใช้จริงกันออกมานะคะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะเพจ Hadara Petite นะคะ พัฒนาการของน้องเรน้องชานนท์และพัฒนาการดีไซน์กระเป๋าที่ดีตอบโจทย์การใช้งานของคุณแม่ ดีต่อสุขภาพบ่าด้วยนะคะฝากติดตาม Hadara Petite ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ